สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามารีวิว สายส่งไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ตามที่แฟนคลับเรียกร้องมาให้แอดมินมาติดตามสายส่งไฟฟ้าแรงสูงที่จะข้ามไปสปป.ลาวนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือสายส่งผ่านทางหลวงหมายเลข 2137 นะครับ จากเส้นทางที่เราเห็นก็คือจากอำเภอโขงเจียมนะครับ ตามทางหลวงหมายเลข 2173 ข้ามฝั่งนี้ก็คือเป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปที่อำเภอสิรินธรหรือเขื่อนสิรินธร แล้วก็เลี้ยวขวาไปที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ที่เราเห็นสายส่งไฟฟ้าแรงสูง ช่วงนี้ก็จะตรงไปที่ด่านช่องเม็กนะแอดมินเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับฝากให้แฟนคลับติดตามอีกทีนะครับ เพราะว่าที่เราถ่ายทำอยู่ขณะนี้ก็เป็นช่วงที่ผ่านทางหลวงหมายเลข 2173 ที่เราถ่ายทำอยู่ขณะนี้นะครับ คือผ่านมาช่วงอำเภอพิบูลมังสาหารไปโขงเจียมแล้วก็มาเจออีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ แต่แอดมินเคยไปดูที่แฟนคลับ ว่าตรงที่อำเภอโขงเจียมมีไหมแอดมินขอบอกว่าไม่มีนะครับ ไม่มีจุดนั้นไม่มีสายไฟฟ้าแรงสูงที่เป็นสายส่งข้ามจุดอำเภอโขงเจียมนะครับ และก็มีการเปลี่ยนแปลง ว่าจุดที่จะข้ามไปยังสปป.ลาวมันอยู่จุดไหนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองติดตามดูนะครับ เพื่อจะได้ข้อมูลดีๆมาฝากแฟนคลับนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ 5 โมงเย็นนะครับอากาศเย็นๆแต่อาจจะมืดสักหน่อยเราติดตามกันดูนะครับสำหรับแฟนคลับ เกี่ยวกับสายส่งไฟฟ้าแรงสูงนะครับ เราติดตามดูนะครับ ติดตามชมว่า จุดที่จะ ไปที่สปป.ลาวช่วง จังหวัดอุบลนี้อยู่จุดไหนนะครับ ติดตามชมได้เลยนะครับ ขณะนี้เราก็ ติดตามสายส่ง สายไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ที่จะข้ามไปสปป.ลาวที่ด่านช่องเม็ก ที่เราเห็นไกลๆนะครับ คือสายส่ง ที่ผ่านเขื่อนสิรินธรแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ด่านช่องเม็กนะครับเราลองติดตามดู ว่ามีไหม ขณะนี้เรากำลังมุ่งตรงไปที่ด่านช่องเม็ก อำเภอสิรินธร ตามแฟนคลับเรียกร้องนะครับว่า สายส่งไฟฟ้าแรงสูงช่วงนี้ ไปที่สปป.ลาวอยู่จุดไหนนะครับ และอีกที่หนึ่งนะครับที่แอดมินถ่ายอยู่ขณะนี้ก็คือตรงเทศบาลตำบลช่องเม็กนะครับที่เราเห็นป้ายอยู่ตรงหน้า อันนี้คือสายส่ง ไฟฟ้าแรงสูงนะครับ เรา เหลืออีกประมาณไม่ถึง3 กิโลเมตรนะครับก็จะ ถึงด่านช่องเม็ก แล้วก็เห็นสายส่ง ให้แฟนคลับที่ต้องการ ทราบรายละเอียดว่า สายส่งไฟฟ้าแรงสูง ที่ข้ามสปป.ลาวช่วงนี้อยู่ตรงไหนนะครับ คือเราเห็นแล้วคืออยู่ช่วง ด่านช่องเม็กพอดี นะครับ แล้วเราจะไปดูจุด ที่เป็นด่านช่องเม็กจริงๆนะครับ ว่าจุดนั้นมัน มีสายส่ง ผ่านหรือเปล่านะครับ คือตรงหน้าเราก็เป็นทางที่จะไปด่านนะครับเราเห็นหลังคาไกลๆก็คือหลังคาด่านตม.นะครับ เราไปชมบรรยากาศ ว่าสายส่งมัน ผ่านจุดไหนของประเทศไทยนะครับช่วงนี้ เราไปด่านช่องเม็กกันนะครับ ด่านช่องเม็กเราก็ แต่ครั้งนี้เรามาดู มาติดตาม การส่งกระแสไฟไปยังสปป.ลาวให้แฟนคลับ ที่ติดตามได้ชมกันครับ ตัวนี้คือด่านตม.อุบลราชธานีหรือเราเรียกว่าด่านช่องเม็กครับ ที่เราเห็นไกลๆนะครับก็คือสายส่ง ที่ไปสปป.ลาว เดี๋ยวเราจะไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ว่าจุดที่ผ่านของสายส่ง ไฟฟ้าแรงสูงไปที่สปป.ลาวคือจุดไหน ครับขณะนี้เราอยู่ ที่ด่านช่องเม็กนะครับ บรรยากาศ เราก็จะไปติดตามว่าเสาไฟแรงสูงที่ข้ามไปสปป.ลาว คือจุดไหนนะครับตอนนี้เราเดินเข้ามาใน ซอยของ ในหมู่บ้านนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี่ครับ เราเดินเข้ามาเกือบ 200 เมตรนะครับ ครับขณะนี้เราเดินเข้ามาประมาณ เกือบ300 เมตรนะครับ แล้วก็จะพบสายส่งไฟฟ้าแรงสูง คือไม่ได้ข้ามแม่น้ำนะครับคือเป็นพรมแดน ธรรมชาติ ที่ด่านช่องเม็ก ครับ ครับนี่คือเสาสายส่งไฟฟ้าแรงสูงที่อยู่ฝั่ง ไทยนะครับ จุดที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือเป็น สายส่ง ที่ไป ทางสปป.ลาวนะครับ คือที่เราเห็นไกลๆ นะครับคือฝั่งโน้นคือสปป.ลาว เมืองปากเซแขวงจำปาสักนะครับ อันนี้คือจุดเชื่อม ที่ชายแดน นะครับ ครับที่เราเห็นอยู่ก็คือสายส่งที่มาจากฝั่งไทยคือ เขื่อนสิรินธรหรือ สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดมินก็มาถึงจุด เชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อ ระหว่าง สายไฟฟ้าแรงสูงของไทยกับสปป.ลาว ที่ด่านช่องเม็กที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ อันนี้ก็ คิดว่าตรงจุดหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับแฟนคลับก็ คอมเมนต์เอาเองนะครับก็วิเคราะห์เอาเอง นะครับ สำหรับคลิปนี้ แอดมินก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ